ถึงน้องมุกดาจะ ชงชาอร่อยแล้วแต่เราก็ไม่รู้ว่าเราต้องเอาสูตรมาตรฐานกับป้าขึ้นนะลูกเนาะ ที่คนอเมริกันชอบไทยที เสร็จแล้วก็ อย่าลืมต้มอันนั้นกันนะคะต้ม bubble tea กันนะสองถุงสองแบรนด์ อย่าต้มรวมกันนะคะลูก เพราะว่าหมามีอยากจะรู้ว่าแบรนด์ไหนดี แต่ป้าเขาก็มีแบรนด์ที่ว่า ไทยทีนะคะ แบรนด์ที่ว่าอีกแบรนด์หนึ่ง มานำเสนอเรา แต่คุณแม่จะลองดู กินกับเยอะไปหน่อย ข้าวเลยจะไม่หมด นุ่มเปื่อยมากลูก บอกคุณแม่ช่วยไหมหรือคุณแม่เนื้อที่แม่เอาออกให้ เอาเลยลูกตักเลย นั่นแหละมันนุ่มทุกอันถ้าเราตุ๋น คุณแม่ตักให้ กินข้างกระดูกหมูใช่ไหม เดี๋ยวให้มันเป็นเนื้อเป็นแข็งขึ้น ลูก เอาน้ำเยอะนะ พี่เคก็ enjoy เดี๋ยว วันนี้ก็ยังไงทานพวก ยา พวก gummy ดีไหมลูก ที่ relax นะลูกไม่งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราตื่นไม่ไหวพรุ่งนี้ ก็ต้องตื่นแต่เช้าอีก ถือ iPad ไปด้วยเนาะ
ไปแล้วรอรอแล้วอ่านหนังสือรอ
จ้า ต้องรอในรถหน่อยลูกเพราะว่าแบบนี้เขาจะไม่มีที่ให้รอเลย นี่เราจะไป พาคุณแม่ไปกินลายมะยมกัน
อิ่ม
ทำไมทำเยอะตอนนั้นหิวมากเหรอ
ข้างหลังแบบนี้
ไม่ใช่หมาเลยค่ะ ขอบมันจะกรอบอร่อย ขอบมันจะกรอบอร่อย ถ้างั้นต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวต้อง ออกไปซื้อของสวัสดีค่ะ กินผักหมดไปเยอะเลย ซี่โครงหมูก็เปื่อย เดี๋ยวต้องออกไปบ้านเพื่อนบ้าน ทำ smoke beef บาร์บีคิวให้เพื่อนบ้านจะได้ warm up แล้วทานเป็น มื้อเที่ยงนะคะ ของที่เรากี่โมงแล้วคะลูกประมาณ5 โมงเกือบ5 โมงเช้าแล้วใช่ไหม ที่ไทยก็จะ5 ทุ่มแล้วนะคะ เพื่อนๆจะได้หลับฝันดี <laughs> เมนบ่ายเป็นดึกก็ขอให้ enjoy your job นะคะ แล้วก็ พรุ่งนี้วันจันทร์ด้วยเนาะไปทำงานแล้วเราก็จะได้ไป grocery นะคะ ไปตลาดเนาะซื้อ อะไรมาให้แม่ โน้ตไว้เดี๋ยวแม่จะทำพิซซ่ากุ้งให้กินด้วยนะลูกนะเพราะว่าแม่ลืม เอานั่นน่ะลูก อ๋อนั่นน่ะลูก โอกาสบอกเอาอีกแล้วแม่ แม่ลืมเอากุ้งแช่ฟรีซไว้ เดี๋ยวแม่จะทำพิซซ่ากุ้งพิซซ่าซีฟู้ดให้ทานอีกเนาะตอนนั้นคุณแม่ทำอร่อยใช่ไหมแต่ก็ติดใจต้องเอาพาสต้าเพิ่มแต่แป้งพิซซ่าไม่ต้อง เส้นสปาเกตตี้ก็ไม่ต้อง ช่วงนี้เราไม่ทำสปาเกตตี้ <laughs> จิบกาแฟ